เดี๋ยวเราแข่งกันว่าใครจะเกี่ยวเสร็จก่อนครับแปลงเท่าๆกันเลยนะ <laughs> แต่เราอาศัยแบบเกี่ยววนครับจะเร็วกว่าฮะ เลยไปเก็บ <laughs> ให้เขาหน่อย เหลือไว้ทำไมเนี่ย โลโลโล test 1 2 3 4สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 22 นะครับนี่วันนี้เราก็อยู่กับช่องน้าป๊อป 3D นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะทุกคนมาดูนะครับทีมงานศักดิ์พัฒนาครับผมมาโดยกัน2สีนะครับผมนะฮะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ แล้วมายืนอะไรตรงต้นไม้บังเนี่ยครับผม นี่ฮะก็เป็นอมตะ PC ครับผม ตัวนี้ก็เป็นสีแดงครับผมนะฮะแล้วก็อีกคันนึงก็เป็นสีเขียวนะครับตัดด้วยเหลืองครับผมนะนี่ฮะ ก็ดูสวยอีกไปแบบหนึ่งนะครับผมนะฮะ สุดจัดครับ <laughs> ก็มาลงแปลงนาครับข้างๆของ ทีมงานเราเกี่ยวไว้ก่อนหน้านี้นะครับผมนะฮะนี่เรามาลงฝั่งนี้ฮะ ศักยภาพของตัวรถสเปคเดียวกันครับผม <laughs> แต่ว่าต่างกันที่ล้อแท็กครับล้อแท็กนี่จะเป็นแบบว่า ทรงมันย้อยๆครับผมนะตัวนี้เป็นทรงแบบตึงครับ <laughs> ล้อตึงฮะล้อตึงครับผมนี่ฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเอาคันนี้ ไปลงก่อนนะครับผมนะฮะนี่ อันนี้เป็นเสียงของคันนี้นะเสียงเดินหอบครับผมนะสตาร์ทให้ฟังใหม่ครับ นี่จะติดแรงไม่ติดแรงฮะ อ่ะกลางร่มครับตัวนี้ เดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวมันร้อน ลืมกลางปุ่ม ศักดิ์พัฒนามีรุ่นใหม่ออกหลายรุ่นมากเลยครับผมนะฮะก็ เดี๋ยวผมจะคอยไล่ตามนะผมเก็บ modify ฮะ จำลองแบบขึ้นมานะครับผมให้น้องๆได้รับชมกันครับ นี่ที่ทำไว้ก็มี3รุ่นนะที่ผมทำไว้ฮะ เป็น S 200ครับผมแล้วก็อมตะ P4 นะฮะ แล้วคันหนึ่งก็เป็น KMD นะครับผม67นั่นเองครับ รหัส67นี่เป็นปีพศนะฮะ โอเค ลงแปลงนี้ก่อนแล้วกัน นี่ก็เป็นรุ่นขนาดกลางครับผมไม่ใหญ่ครับผมและก็ไม่เล็กฮะขนาดกลางครับ เหมาะ กับ นาแปลงกลางๆฮะ <laughs> ว่าจะเล็กเลยก็ น่าจะไม่ค่อยสะดวกครับเล็กเกินไปก็มันจะเลี้ยวลำบากครับ เปลืองน้ำมันครับเปลืองน้ำมัน ครับถ้าพื้นที่เล็กแล้วก็ รถเลี้ยวบ่อยครับ แต่ถ้ารถเล็กไปเกี่ยวแปลงใหญ่ก็ กำลังไม่ถึงครับผมนะฮะก็จะเปลืองน้ำมันกันครับ เลือกแชร์รถให้ตรงตาม พื้นที่แล้วกันนะครับผมนี่ อันนี้พูดถึง รถจริงๆนะครับผมนะ ส่วนในตัวเกมนี่ไม่เกี่ยวครับ <laughs> เกี่ยวได้เกี่ยวเอา ขยันเลี้ยวก็ขยันเอาเลี้ยวเอานะครับผมนะฮะ ถ้าแปลงเล็กๆครับ นี่ นี่ก็จะลง คันละแปลงเลยแล้วกันครับเพราะว่า แปลงเล็กมัน เกะกะกันครับผม เดี๋ยวอีกคันไปลงอีกข้างๆครับผมด้านในนึงนะ เดี๋ยวผมเก็บขอบให้ ลูกน้องก่อนนะครับลูกน้องขับเก็บขอบไม่ค่อยเป็นนะ <laughs> เดี๋ยวจะชนคันนาวครับโอ้ เก็บข้ามไปฝั่งนู้นเลยฮะ <laughs> มุมนี้สวยครับผม ตอนนี้ก็นับเวลาถอยหลังครับผมนะฮะเหลืออีกแค่ ประมาณ10เท่าไหร่12วันครับผม14วันนะ สำหรับ Farming 25ครับผมนะนี่รอลุ้นกันเลยอะ มาดูว่ามันมีอะไรที่น่าตื่นเต้นนะครับผมนะฮะ ส่วน mod นี่ผม น่าจะจัดแบบให้มันเร็วที่สุดครับผม mod แบบประเทศไทยฮะ เพราะว่าดูทรงแล้ว ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงไปจาก22เยอะครับสำหรับ ตัวรถนะผมนั่นเองนะ เพราะว่าตัวละครนี่ ยังเป็นชุดเดิมของ Farming 22ครับตัวละครคนเดียวกันเลยฮะ ตัวละครใน คลิปวิดีโอของ ตัวเกมนะไม่เกี่ยวกับด้านในนะครับผม ไม่เกี่ยวกับในเกมครับ ชุดตัวละครที่ เป็นพ่อลูกกันครับผม คิดว่าน่าจะเป็นพ่อลูกครับ เพราะอีกคนก็มีอายุฮะ <laughs> แล้วก็อีกคนก็เหมือนเป็นเด็กนะครับเป็นวัยรุ่นอยู่เลย อ่ะข้ามไปครับเอ้ยโอ้ย ลูกพี่เล่น ข้ามแบบไม่ผ่อนเลยอ่ะ โหดจัดนะ ทีมงานศักดิ์พัฒนาครับผม ใครเข้ามาใหม่ครับยังไม่กดติดตามนะฝากกดติดตามด้วยกันครับ แล้วก็ใครที่สนใจหมดครับผม ติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยฮะแล้วก็ฝากไปติดตามเพจด้วยแล้วกัน นะครับ อ่ะเดี๋ยวหมุนอีกรอบนึงให้ AI แล้วกันครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายครับ มีเสลดนิดหน่อยครับ <laughs> ถอยถอยถอย แต่สีนี้ก็ดูสวยดีทุกคนนะเข้ากันดีฮะ อ่ะ เราไปเอาอีกคันดีกว่าครับ นี่ คันนี้ไม่ได้ remap เครื่องมาครับผมเป็นเสียงเดิมๆเลยนะ นี่นิ่มๆเลยทุกคน นี่เสียงเดิมเสียงเดิม เราไปลงแปลงด้านหน้าครับ ไอ้มาแบบเขียวอีครับเขียวอี <laughs> เราไม่กลัวเรื่องการลุย พื้นที่แบบ เป็นหลุมเป็นบ่อฮะ อ้าวอ้าวอ้าวเพิ่งจะโม้นะครับผม ลงแบบนี้ไม่ไหวทุกคนต้องลงเอียงๆดิโอ้ลูกพี่ รถพี่แรงขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงจะลงแบบตรงๆได้ เอ้า เพิ่งจะโม้ไปว่ารถแรงครับ ติดซะงั้น เฮ้ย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  นี่ปากเกี่ยวช่วยครับ <laughs> กลางอุ้มครับผม ไปครับจวดครับ โอ้เสียงเครื่องตอนเกี่ยวโหดกว่าคันนู้นเยอะฮะ นี่ดูฟางครับโอ้ย ไม่ฟางเป็นแหลมๆไง ปัดโท <laughs> โอ้พุ่งแหลมๆเลยอะ ฟางละเอียดเยอะนะครับ <laughs> โอ้ยฟางละเอียดเราเยอะแท้หรือพี่ปรับเครื่องยังไงเนี่ยจูนเครื่องไงเนี่ย อันนี้เป็นรถที่ รุ่นน้องครับโมมาครับผม คันที่ผมโมนี่เป็นคันอมตะ B4 ครับตัวคันสีแดงเมื่อสักครู่ฮะ แต่เสียงเกี่ยวเหมือนมากนะทุกคน เหมือนครับเสียงเกี่ยวเหมือนรถจริงเลยครับ รีบเก็บตรงนี้เลยลูกพี่เขาถอยเหยียบ ฝั่งเราแล้วอ่ะ ก็ผมยังอยู่กับแมปเดิมนะแมปนาดำครับผมนะฮะ ใครที่อยากได้ก็ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะผม แต่ว่า ทิวทัศน์อาจจะไม่เหมือนนะผมเพราะว่าผม เอามา modify แล้วครับผมแมปตัวนี้นะครับผมจะดึง ภูเขาออกครับผม ถ้า <laughs> อันเดิมนี่ภูเขาจะลายล้อมรอบนะ นี่ผมเอาออกผม มันดูทำให้แบบใหญ่ขึ้นครับดูแบบกว้างนะฮะเห็นท้องฟ้านะ จะได้วิวแบบที่สวยกว่าครับ เป็นภูเขานี่มันมองไปว่า ไม่ค่อยเหมือนแถวบ้านเราฮะ ไม่ค่อยเหมือนประเทศไทยฮะ นี่อันนี้ผมจำลองให้มันเหมือนประเทศไทยที่สุดครับผม <laughs> ขับคล่องดีฮะคันนี้ เดี๋ยวเราแข่งกันว่าใครจะเกี่ยวเสร็จก่อนครับแปลงเท่าๆกันเลยนะ <laughs> แต่เราอาศัยแบบเกี่ยววนนะครับจะเร็วกว่าฮะ อ่ะ เลยไปเก็บ <laughs> ให้เขาหน่อย เหลือไว้ทำไมเนี่ย เออ เฮ้ย เฮ้ย เอาวนมาผิดฝั่งซะแล้ว อ่ะไม่เป็นไรครับไปเลยฮะ จวด คันนี้ปรับร่มไม่ได้ครับผม ร่มยังกลางแบบกลางไว้เลยครับ นะฮะ เป็นคันที่ ลูกค้าครับโมมาครับผม แล้วก็ส่งมาให้ผม เล่นนะครับผมฮะ <laughs> รถตัวเองนี่แหละรถผมนี่แหละแต่ว่าลูกค้าไปโมครับ นี่ เอาฝั่งนู้นเสร็จหรือยังเนี่ยอันนี้ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย จวดจวดไปครับ เอ้ย แบบเขาเรียกว่าวนแบบ cycle high speed ฮะ <laughs> มันจะเหลือๆหน่อยๆ อันนี้ไม่ดีครับเละข้าวเละ <laughs> คันนาเละเอ้ยไม่ใช่แปลงเละเลยครับ เนี่ยเป็นนาน้ำซะด้วย จวดไปครับ ระบบไฟติดไหมติดอยู่ครับ นี่มีไฟตรงปากเกี่ยวด้วยนะ ผมไม่ทำไว้ผมไม่น่าใช่ <laughs> เท่ดีกันนะมีไฟตรงปากเกี่ยวนะ แล้วเกี่ยวตอนกลางคืนนี่ เห็นสว่างครับ <coughs> เกี่ยวกลางคืนก็ดีครับมันไม่ร้อนนะ สำหรับงานเร่งงานด่วนนะครับที่ต้องการแบบว่างานเสร็จแบบเร่งด่วนเนาะนะฮะแบบรอไม่ได้แล้วอ่ะ นะฮะ ประมาณว่าน้ำมาแล้วอ่ะหรือว่าเจ้าหนี้ทวงแล้วอยากขายแล้วนะ <laughs> เราต้องปั่นกลางคืนเอาครับผมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันสว่างขนาดไหนฮะ เดี๋ยวให้ดูโหมดกลางคืนแล้วกัน โอ้ เป็นไง ใช้ได้ครับ <laughs> มองเห็นแค่หน้าไอ้นี่จริงๆนะ หน้าหัวเกี่ยวนะครับผม ไฟรถทำไมไม่ออกล่ะออกแต่ไฟตรงปากเกี่ยวละ นะฮะ มืดดีเหมือนกันนะ <laughs> ตายแล้ว โอเคครับไม่ไหวไม่ไหวมืดเกิน อ่ะเราเกี่ยวที่6 โมงเช้าครับโอ้โห6 โมงเช้า ยังมืดอยู่9 โมงดีกว่าฮะ <laughs> โอ้โห6 โมงเช้างี้ออกแบบว่า บรรยากาศหน้าหนาวฮะทุกคนนะ ท้องฟ้าแบบเหลืองๆเลยฮะเฮ้ยคันนั้นจะเสร็จแล้วอ่ะ รอโมเตโมฮะ โอ้ยฟ้าร้องอีกแล้ว เปลี่ยนเวลาไม่ได้เลยครับฟ้าร้องนะฮะ จวด โอ้เสร็จพร้อมกันนะครับ เสร็จพร้อมกันครับผมนะฮะโอ้โห อ่ะเดี๋ยวเราก็ เอารถทีมงานมาเทข้าวเลยนะครับ ก็ยังเป็นเจ้า ฮิโน่500ครับผม รถคันโปรดนะฮะ <laughs> ยังไม่ได้ทำรถคันใหม่ครับ เป็นรถคันโปรดนะ เก็บให้เหลือเอ้ยให้หมดให้หมด นี่ครับ สมจริงครับผมนะฮะรอย ล้อแท็กนะครับผม ตามแปลงนาครับนี่แล้วก็เวลาที่เอารถไถมาไถดูสมจริงเลยทุกคนนะครับ ผมไล่เก็บของ ทีมงานก่อนนะฮะ อันนี้เราไม่ได้เก็บขอบให้เขานะครับมันก็เลยเป็นแบบนี้ครับ ในส่วนของ ขับแบบออโต้ของ AI ครับ จอดแล้วอ่ะเต็มหรือเปล่าวะ น่าจะเต็มแล้วฮะ เลี้ยวช้านิดนึงครับ อีกแถวหนึ่งแถวหนึ่ง ตามเก็บให้ตามเก็บให้ จวด <coughs> แต่ว่าขับให้ AI ขับออโต้ไม่มีรอยแท็กนะครับผม แปลกกัน ระบบมันยังไงวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปจอดรอครับ ทีมงานมารับ ข้าวไปครับผม นี่ อ๋อปิดตู้นวดได้แล้วไอ้หนู นี่ ไปครับ เอารถมา โหใกล้เต็มแล้วอ่ะ นี่ ลูกรักลูกรักฮะ <laughs> แล้วใส่ผ้าเขียวไม่ได้ใส่สักทีนะทุกคน ก็จำลองว่าใส่แล้วฮะแต่เรามองไม่เห็น <laughs> คลิปหน้าต้องมีแล้วไม่ไหวแล้วนะฮะเพราะว่ามันเต็มครับ <laughs> ล้นออกทางรูอะ จวด โอเค เอาอีกคันหนึ่งอะขับมาเทเลยพี่ไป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  จึ๊ก เดี๋ยวลองเทต่อกันได้ไหมฮะ เทต่อกันไม่ได้ เป็นไรวะ เป็นบางคันนะ หรือเปล่า เอาไม่ออก ห่างเกินไป นี่ เอ้ยเอ้ยเอาดิ เอา ฮะ โอเคครับผมสำหรับทีมงานศักดิ์พัฒนาก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยแล้วกันใครที่เข้ามายังไม่กดติดตามกดติดตามด้วยนะฮะเจอกันใหม่บ๊ายบายครับผม